แล้วมันก็สิเป็นแมงบงในอนาคตเด้
อนาคตอิหยังของมันแม่
บินไปแล้ว
โอ้ย ไปเฮ็ดหยังมันดู
มันบ่ทันได้แก่อยู่
แม่นบินเลย อนาคตอิหยังอีก แต่คนยังบ่มีอนาคตอิหยัง
สิไปยามหยังก่อนนี่ ไปเอาหยังก่อน
โอ้
เก็บบักสีดาไป
เอาบักกอกน้ำ
กอกน้ำตัวนี้
คาให้ก้นมัน
เดี๋ยวก้นนอคาเมียบ้านนำ
โอ้ย อิหยัง
กูบักลองกอง บ่ไปหน้ามาหลังเลย
โอ้โห โคตรน้อยอ่ะ แม่ลองมาจับเบิ่ง
มันบ่ใหญ่แต่ว่ามันเหลี่ยมแล้วเด้อ เหลี่ยมไป หวานมันเหลี่ยมแล้วเด้ มาเบิ่งดู
แม่ อันนี้ซ้ำนี่ แม่จ๋า อีแม่จ๋า อีแม่ อันนี้ซ้ำนี่ เอาบ่
มันเหลี่ยมแล้วอ่ะ
เฮ้ย
แล้วมีตัดมาเพียพอนะบ่
แม่ มันเหี่ย
บ้านเนี่ยพ่อ
เปิดเบิ่งดูมันเน่าอยู่ติ
มันเน่าแล้วลูก
แหวะ
เอาเลย ปากใหญ่ปาน
บ่ใหญ่ปาน
เลยห่อแล้วติ ซึ่งนี่ยังหน่อยอยู่ หมากนี่พ่อเอาไปวะ
เอาไปใส่กระต่ายให้แม่
บ่กล้าเด็ดวะ ย่านแมงว่า เก็บมาหยัง น้อยๆ หนึ่งสิว่า มาเอาดูหมากนี่ คิดว่าพออีดอก นี่ นี่ โอ้ หมากนี่งาหัก แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่อยู่ งาหักลงเหลือตอนเดียว มันสิตายบ่
เหี่ยวเหรอ
ตัดออกมาให้พ่อยำจักบึดก็ได้
ฝางให้นี่เกลื่อนเขียวแท้
ไป เอาต้นไม้พูน
แม่
พูดอะ
ใส่
ให้แน่อยู่มันบ่มีแดด โอ้ ต้นบักลิ้นจี่พ่อโป่งยอดแล้วเบิ่ง เอานำพ่อบ่นี่ เอา
บ่กินดอก กินโลด มาหลายใช่แม่
ลูกสินัก ว่ามาหลายแท้แม่
บ่ อันแถวพู้นแม่มาหลายแท้
นี่เบิ่ง
เหลี่ยมแล้วไงแล้ว เอาปะ
กันไกลเอา
เอา
เอาให้
เดี๋ยวเราเบิ้งด้วยนี่ก่อน ให้เบิ้งมันนี่ไปนี่ ปาดบ่มีหอดบ่มีหอดหน่วยวันพอ
อ๋อ มันเสียแล้วติบ่มีหน่วยวันนี้มั้ยไปเบิ่งดูหน่วยนั่น
เนี่ย
ใหญ่ไป
โอ้บ่มีเลยพ่อ โคนี่ก็บ่มี
ที่บ่มีมันบ่ใหญ่โอ้ยหนุ่มแย่ๆเด้อมันเน่าแล้วตอนนี้
จ้ะ
เด็ดออกเลยนี่นุ่มๆ เสียแล้ว
พ่อนี่เสียไปนี่มันขึ้นหน่อยๆอย่าเสีย แม่เบิ่งว่านี่ไป
ท่านเสียนี่
ไปหยังคือบ่เอา นี่เข้าไป
ขามฟังสวนมาเก็บทางนี้นะครับบักสีดา
จ้า
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเหลี่ยมพร้อม ได้เร็ว
อ่ะเดี๋ยวพอเก็บใส่
พอคือบอกกระต่างมาหลายๆเนี่ย
ฮะ
นี่นี่นี่กระต่าง
ไปเอาตะกร้ามาอีกที่
นี่แส
อยู่รถเฮานี่
ปาด
เอาไปเทใส่เข่งว่าซั่นแม่
เปียง
ตัวลูกมันเหลี่ยมบ่ค่ะมันบ่
ได้เต็มตะกร้าหนึงแล้วครับ
ลาบ่เห็นมัน
เดี๋ยวจะไปเอาตะกร้าอยู่รถซาเล้งมาใส่อีก
เอาบ่
เออเดี๋ยวให้มีเห็นค่ะ
เอา ท่านเห็นคักเขาได้
คาปูชิโน่
พอไปเอาตะกร้ากันเด้อ
เอาไทยลูกเต้นดิ
ใส่ลงแล้วตีนี่พ่อจะให้ทาย ใส่คนละตะกร้า
นี่ บักซีดาใส่กระต่ายสีเขียว
อ๋อ
บักม่วงใส่กระต่ายสีชมพู
มะม่วงใส่กระตะกร้านั่น
มัน
เอา มาถือเอานี่พ่อจิตัดบัด
เอาล่ะตัดไปเลยติ
ได้เอา
ตัดเป็นหน่วยคือตัดเป็นจะสีเลย
ตัดจับนี่ไว้ เฮาก็ตัดซื้อพี่ซื้อจำใบอื้อ
เอาซื้อพี่ ชื่อเพีย
จ้าเบิ่งมือเด้อ น่ะเห็นบ่
โอ้หนัก
หล่นปุกเลย
จักโลบ่นี่
เฮ้ย จักโลผู้หญิงเห็นไหมบักม่วงสามหน่วย
พ่อมองพุ่นมันสุกไปบักม่วง
ฮะ
มองพุ่นบักม่วง
พูดน่ะ
แม่น
บ่มันเฮิมนี่เด้พวงหนึ่งไหม
เอาไปโลดลูกเอาไปเลย
เอาเบิดว่าซั่นแม่ว่าเพราะว่า
ปาด แล้วล่ะไปเอาอยู่ทางพุ่นก่อน
โอ้หน่วยเทิงๆขึ้นสิสุก
เออ มันมีหมุดน่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ได้ไป เอาถึงซำบ่
พ่อให้ลาถือบ่
นี่เอา ได้ล่ะ หนักเด้ จับไว้ เออ พวงไงเดียว <laughs> เอาถ่ายรูปดูพ่อถ่ายให้ เอาเดี๋ยว แค่ พอแล้ว
โอเค หาพุ่น
พูน มันอยู่สูง มันตัดบ่ถึงดอก
แม่ตัดให้แน่
เดี๋ยวฝากกล้องให้
พอมันไม่หมดเด้อ
หมดก็ตามมันเอา ยับเข้ามาใกล้ๆนี่แม่ละเนาะโอ้แม่นถึงหมากนึงล้วนควรแล้ว เอา
เออแข็ง พ่อตัดได้ป่ะนี่
ได้ ปล่อยโลดสัน กันไกลออก เอาจับไว้ มันก็ตกวุบนี่ตา
อ๋อ
พอว่าแล้วมันสิตกวุบ
ยัง
พูดหมากนึงอยู่สูงๆ
เออ ท่านผู้ชมเห็นบูบู
ยังไงยังสิขึ้นได้
เอ้ยอย่าหังมาทางนี้เด้อทางนี้ทางยานอยู่นี่ เฮ้ยพ่อต้องยับไปดอกเทียลากับถือของเสีย
เอาครับพ่อเด้อ นั่น เที่ยมาพี่มันสุกล่ะ
พ่อมองพุ่นซุกไปน่ะนะ ทางฝั่ง สะ เดี๋ยว
นี่เอา จักสุกบ่สุกดอก
ทางขวามือไหมพ่อสุกไป
ฮะ
นั่นน่ะทางพุ่น
พูดหมากนึง
สุกจังไดเนาะเขียวเหงาๆอยู่
เอาไปโลดแม่บ่
เอา
แม่น้ำพอได้
เบิดไป เดี๋ยวเบิ่งดูเบิดไป
แม่เอากระต่ายมาเดี๋ยวไปใส่เด้อบักซีดาใส่กระต่ายสีเขียวบักม่วงใส่กระต่ายสีชมพู
หัว เบิดแล้ว ปาด
โอ้ยมันอันว่าสิ
พอเบิ่งทางหนูซั่นเด้ มันคือเป็นหูโกนจือ
ใส่กระต่ายแม่นะเถอะ
หนูอยู่ปะ
แม่
เออ
แม่จ๋าหมดลงเลย
นั่นไง นี่ว่าหูที่มันอยู่ นี่หมองหูหนูอยู่
พ่อแล้วหูนั่นเป็นหูยังอ่ะ
อันนั้นก็น่าสิอยู่โอ้อันนั้นบ่เปลี่ยนปานอันนี้ อันนี้แปลนนี่ล่ะเป็นหูเป็นแปลนซึ่งนั่นหูเก่าๆบ่เปลี่ยนน่ะ หูนี่เป็นตะอยู่ ก็แม่นหนูอยู่หูนี่
อืม
มันบ่เปลี่ยนนะมันซุ่ม นี่คันหูห่างๆมันสิเป็นจังซี่
กระต่าย
เนี่ยสามหู
อืม
หูห่างๆ
แม่เต็มกระตาแล้ว
คันหูบ่ห่างมันสิเป็นจังซี่ เดี๋ยวพ่อสิหาแนวมาห่างอยู่เรือนพุ่นแนวห่างก็เด้
โอ้โหออกแม่จ้าแม่จ้า แม่จ้าแม่เบิ่งนี่เด้อ อีก ผู้ใดกินเหนียวลงไปอ่ะ พ่อ
ครับ
พ่อนี่จืบ
เก็บบักซีดาได้เข่งหนึ่งแล้วครับ บักซีดาได้เข่งหนึ่งแล้ว ส่วนบักม่วงนี่ได้นิดเดียว ประมาณ 3-4 โล
แล้วมันสั้น
มานี่สิไปกวนมันกันดิบัดที่นี่
มันติเป็นหัวไป
กวนมันต้นมันอยู่ข้างเถียงนาเพิ่นครับ
แม่จ๋าออกเด้อ
เดี๋ยวสิไป เบิ่งหามันมีหัวมัน
เฮ้ยเดี๋ยว
พอได้กล ไปต้มไปนึ่ง